ก็คือว่าพี่มีนเพิ่งเปิดไปตอนที่เรามาญี่ปุ่นกันวันแรกทีเนี้ยปิงตอนนั้นไปแบบไปช็อปอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่มีนก็แบบอยู่กับปิงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าคู่นี้สวยซึ่งปิงก็คิดว่าคู่นั้นสวยปิงเลยซื้อคู่นั้นอะมาหนึ่งคู่แล้วปิงอะก็ซื้ออันนี้มาอีกหนึ่งคู่แบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยเพราะปิงก็ชอบเหมือนพี่บอกแบบสวยดีอะไรเงี้ยแต่ว่าปิงซื้อมาคือเขา max แค่29เซนติเมตรปิงก็โอเค29ปิงลองใส่ดูแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันยังหลวมๆอยู่อะ ไม่ได้หลวมอะไรแต่ปิงว่าได้ปิงเลยซื้อคู่นี้มา เดี๋ยวเราจะเอา เดินให้พี่มีนกันนะ
เฮ้ยนั่งตรงไหนนั่งตรงไหนพี่นั่งตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ย วันเกิดเหรอ จริงปะเนี่ย
อ่ะแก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 ะอ่ะแกะแกะ แกะแกะแกะ เฮ้ย
เราจะบอกนะว่าแป๊บนึง
จะบอกว่าใส่ไม่ได้ไม่ใส่ ไม่คืออันเนี้ยปิงลองใส่แล้วมันหลวมพี่ไม่ใส่อะไรหรอ
พี่ไปลองแล้วเลยเนี่ย
จริงเหรอ
พี่เลยไม่ซื้อ
จริงเหรอ
อ่ะ
ใส่ได้
มีลองสวมดูก็ได้มีลองสวม
ไม่พี่มีลองใส่ดูไม่คือไม่คือ
เออ ไม่ใส่ได้ใส่ได้แต่มันแน่นมาก
จริงเหรอ
จริง เออรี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 
ไม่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 เดี๋ยวนะ
แต่เดี๋ยวไม่ไปตัดไม่
พี่ลองมาแล้ว
จริงเหรอ
ไปตัด
ไปลองมาแล้วไซส์นี้ไปลองกับบอสมาเลย ไม่แต่ใส่ได้ใส่ได้แต่แค่มันแน่นเฉยอุ้ย thank you น้อง
ไม่ปิงก็ซื้ออันนี้มาคู่หนึ่งแต่คือปิงอะใส่แล้วมันแบบ
อ่า
รวม
เอางี้เอางี้
มาเลยตลอด
ใครชื่อดีเหรอปะ
ข้างหน้าข้างหน้าไม่เหมือนกัน
นี่ผมตั้งใจซื้อมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยปิงอันเนี้ยที่พี่มีนถือก่อนไงแต่พี่มีนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ยช่วยถือไง
ไอ้มีเปิดมาหน้าช็อก
ปิงช็อกกว่า
แบบภาพ
เพราะ
ภาพชัดเจนเลย
เพราะมันแม็กแค่29ไงประเด็นอะ
ใช่ใช่มันแม็กแค่
เออใช่
ใช่
แม็กแค่
เพราะว่า
ใช่
นี้พี่จะถามว่ามีใคร
29 ไม่ต้องใคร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 
คือถ้าหาไซส์
โอเค
ใช่ไหม
พวกเนี้ยที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีอ่ะไม่มี
ใส่ได้
ได้นี่ไง
ใส่ได้
แต่แค่มันหน้ามันจะบีบหน่อย
ฟิตป่ะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
แล้วมันฟิตป่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไม่คือรู้สึกฟิตมากไหม
ไม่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 ฟิตไม่ฟิตขนาดนั้นใส่ได้
มุงมิงพูดเอาใจน้อง
เฮ้ยพูดจริงใส่ได้
ไม่เพราะว่าปิงใส่อ่ะปิงฟึบอ่ะ
แต่พักเลยหน้าขึ้นมา
ฟึบแล้วมันได้เลยอ่ะ
ใส่ได้ใส่ได้
คือถ้าสมมติว่าปิงอ่ะใส่แล้วปิงจะรู้สึกแน่นๆนึงอ่ะปิงก็จะไม่กล้าซื้อแต่เนี้ยปิงรู้สึกปิงใส่แล้ว
เฮ้ยใส่ได้
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ใส่ได้แต่ข้างขวาใหญ่กว่าข้างซ้ายข้างซ้ายชิวเลย
ใส่ข้างหนึ่งไม่เชื่อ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 
จริงๆเท้าขวาเท้าขวามันใหญ่กว่า
ไม่เชื่อ ไม่คือที่ซื้อคู่นี้ให้เพราะว่าตอนนั้นอะไปร้านใช่ไหมพี่บอกว่าสวย
พูดมาให้ แล้วรู้ได้ไงว่าจะต้องเป็นคู่เนี้ยเพราะว่ามีนบอกว่ามีนอยากได้เหรอ
นี่ไง
ใช่พี่บอกว่าสวย
ข้างซ้ายชิว ขอบคุณครับ
เออเข้าระวัง แว่นหล่นระวังแว่นหล่นหล่นแว่นหล่น
thank you
ยังไง
แน่นอน
ดีใจดีใจ
เกือบเกือบแล้ว <laughs> ใส่ได้จริงๆใส่ได้ครับขอบคุณครับ เย้
ติดจ็อบ
จ็อบ